สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตริชเชส มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับ วันนี้อยู่กับผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องเกี่ยวข้องกับเยาวชน มีบทบาทสำคัญมากทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ลองฟังกันดูนะครับ ขอต้อนรับอาจารย์เสรีครับ
สวัสดีค่ะ ทำไมคะอยากจะเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับเยาวชนคะ
อยาก จะรู้ว่าทำไมถึงต้องตั้งเลยเหรอว่า มีวันทักษะเยาวชนโลกเลยเหรอครับ
ก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทางด้านสหประชาชาติเขากำลังให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชน
อืม
จริงๆแล้วตอนนี้เป็นกระแสไปทั่วโลกเลยนะต๊อบที่ถือว่าเยาวชนเป็นคนที่สำคัญ
ครับ
เยาวชนจะต้องเป็นคนที่มีทักษะในการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ
อืม เขาประกาศนะครับว่าวันที่เท่าไหร่ครับ
สิบห้า กรกฎาคม
อืม
เป็นวันทักษะเยาวชนโลกนะคะ
เยาวชนโลก
นอกเหนือจะให้ความรู้ฝึกฝนทักษะ มีสิ่งหนึ่งที่เขาพยายามจะปลูกฝังเข้าไปในเด็กเยาวชนนะ
ครับ
ซึ่งมีความพยายามของประเทศไทยและหลายๆประเทศมานานช้าแล้ว คือให้เด็กเนี่ยไม่มีจิตวิญญาณของลูกจ้างเท่านั้น แต่ให้มีจิตวิญญาณของการเป็นผู้ประกอบการ
เหมือนกับเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยก็ว่า
ถูกต้อง อะต๊อบสมมติว่ามีตำแหน่งงานอยู่ร้อยตำแหน่งงาน
ว่าได้ อา
พอมีคนจบมาแล้วก็มาสมัครทำงานสักสามคน
ครับ
ร้อยมันก็เหลือเก้าสิบเจ็ด
อืม
พอมาอีกห้าคนมันก็จะเหลือเก้าสิบสองตำแหน่งงานจะหายไปเรื่อยๆ แต่ถ้าสมมติว่าจบมาร้อยคนมาเป็นผู้ประกอบการ ตำแหน่งร้อยคนนั้นเนี่ยนะคะ พอมีผู้ประกอบการขึ้นหนึ่งคน งานนั้นอาจจะจ้างคนสามคน
อ
ร้อยเป็นร้อยสาม
ื ม ครับ
อาจจะมีอีกคนหนึ่งไปเป็นผู้ประกอบการ แล้วเกิดเป็นธุรกิจที่ต้องจ้างคนห้าคน มันก็จะกลายเป็นร้อยแปดการเป็นผู้ประกอบการจะเพิ่มตำแหน่งงาน แต่การเป็นลูกจ้างจะลดตำแหน่งงาน
อืม อืมแสดงว่าเป้าหมายของ ยู เอ็น ในการกำหนดวันทักษะเยาวชนโลกเนี่ย ก็คือชัดเจนแล้วนะครับว่าจะต้องการให้คนกลุ่มนี้เนี่ยมีบทบาทในการพัฒนาทักษะต่างๆนานาให้กับชาติบ้านเมือง
ถูกต้องคือเขาเขาจะต้องบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดคุณจะอยู่ในโลกนี้เนี่ยอย่างมีคุณภาพชีวิตเนี่ยคุณควรจะต้องรู้อะไรและเก่งอะไร
ครับ อืม
ความรู้นะคะคือสิ่งที่เราเข้าใจ แต่ทักษะแปลว่าสิ่งที่เราทำเป็น
อืมใช่ครับ
นะฮะ ซึ่งทักษะเนี่ยมันเป็นเรื่องของการฝึกฝน ดังนั้นเนี่ยทางด้านของ ยู เอ็น ที่ยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาก็คือว่า เมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีที่เราเรียกว่า Digital Disruption นะคะ มันทำให้หลายสิ่งหลายอย่างที่คนเราได้เรียนมาในอดีตนั้นเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่
อืม
ต้องจะได้ยินคำว่า misskill
ใช่
อ่าแปลว่าเรียนอะไรมาไม่รู้ที่มันไม่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาทางทำให้ใช่ อะไรที่เราไม่ได้เรียนมาแต่เราต้องไปเรียนก็เป็นการ reskill
Reskill อา
อ่า แต่อะไรที่เรารู้งูงูปลาปลาคิดว่าไม่จำเป็นมากมาย แต่พอถึงเวลานี้มันเกิดจำเป็นขึ้นมาแล้ว
อา
เราก็ต้องไป up skill อ่าเห็นไหม
Upskill อา เคยได้ยิน
เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินคำว่า misskill แปลว่าที่เรียนมามันผิดนะ
ๆครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่มันควรจะต้องรู้แล้วคุณไม่รู้คุณก็ไป reskill นะ
อืม
อะไรที่คุณรู้กระพ้องกระแพงงูปลาปลา มันไม่เหมาะกับการจะอยู่ในยุคนี้สมัยนี้ คุณก็ไป up skill สนะนี่คือสิ่งที่
อืม อา
ยู เอ็น เขาพยายามทำ
อะ เมื่อเรามี สาม สิ่งนี้ อันนี้คือทางสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เป็นผู้กำหนดมา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้ามองถึงบ้านเราล่ะครับ บ้านเราเนี่ยมา เอ่อ เหมือนกับว่ามีวิธีที่จะ ที่จะขานรับแนวความคิดแบบนี้หรือเปล่า สำหรับเยาวชนคนไทย
คืออย่างนี้ <coughs> ถ้าต๊อบไปอ่านนะคะ ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ครับ
ซึ่งเขาจะมีว่าเราต้องทำอะไรอะไรยังไงบ้างนะคะ
อืม
หนึ่งในนั้นเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์
อืม
เพราะเราถือว่าทรัพยากรมนุษย์เนี่ย เป็นทุนที่สำคัญอ่ะต๊อบพี่จะเล่าประวัติศาสตร์ให้ต๊อบดูนะคะ
ครับ ครับ มา เชิญมาครับ
เมื่อเราเริ่มต้นมีอารยธรรมของเราเนี่ย ทุนที่สำคัญที่สุดในอดีตคือทุนที่ดิน
อืม
Land Capital งั้นถ้าต๊อบไปดูประวัติศาสตร์ ชาติต่างๆจะแย่งชิงกันในการจะอยู่ริมแม่น้ำเรายังไม่มีเขื่อนเรายังไม่มีวิธีการจะขนน้ำ
อืม
เราต้องอยู่ติดแม่น้ำ
ครับ
เพราะฉะนั้นวัฒนธรรมของโลกเนี่ยที่มันเกิดขึ้นในอดีตมันเกิดขึ้นริมแม่น้ำหมดเลยนะคะจีนซึ่งเก่าแก่ก็ห่วงโหแยงซีเกียง
อืม อ๋อ
นะครับ
จริงด้วย
อินเดียซึ่งเก่าแก่ก็คงคายมนา
ๆ ใช่
นะบริเวณโมเหนจาดาโรและฮารัปปา
ครับ <chuckles> ครับ
และในขณะเดียวกันพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวก็คือตะวันออกกลางแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสบริเวณเมโสโปเตเมียทั้งหมดเหล่านี้อยู่ริมแม่น้ำหมดเลย
โอ้โฮ โอ้โฮ
เพราะนั่นคือทุนที่ดิน ภายหลังต่อมาเมื่อมีการปฏิวัติอุตสาหกรรม
อืม
นะครับ จากการมีทุนที่ดินเนี่ยไม่เพียงพอละ
ครับ
ต้องมีทุนทางด้านโรงงาน
อืม
อ่าคุณค้นพบกี่กระตุกคุณค้นพบเครื่องจักรไอน้ำนู่นนี่นั่นคุณก็สร้างโรงงานขึ้นมา พอคุณสร้างโรงงานขึ้นมาคุณก็ต้องมีการผลิตนู่นผลิตนี่ใช่ไหมคะ
อา ใช่ครับ
คุณต้องการวัตถุดิบเกิดอะไรขึ้น
อืม
เกิดการล่าอาณานิคม
น่าคม
เพราะว่าบริเวณยุโรป นะคะ มันเป็นสี่ฤดู
อืม อืมเนี่ย
ดังนั้นเนี่ยวัตถุดิบมีไม่มาก
อา
แต่ฟากตะวันออกซึ่งเป็นเขตศูนย์สูตร
โอ๊ย อุดมสมบูรณ์
อุดมสมบูรณ์ สเปนโปรตุเกส
อืม
ฝรั่งเศส อังกฤษ ฮอลันดา
อืม
แล่นเรือกันมาตะวันออก
อืมมาทางเราหมดเลย
เสร็จแล้วเป็นยังไง โปรตุเกสก็ได้มาเก๊าไป
อา
นะคะ ฮอลันดาหรือ เนเธอร์แลนด์ก็ได้อินโดนีเซียไป อังกฤษก็ได้พม่ามาเลเซียอินเดียไป
อา ใช่อันนี้ตามประวัติศาสตร์เลย คือการล่า
นะฝรั่งเศสก็ได้ลาวได้เขมรได้อะไรต่างๆ
อืม
นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น จาก Land Capital ก็มาเป็นเรื่องของ Factory Capital
อืม
ทุนทางโรงงานนะครับ ภายหลังต่อมามันมีการระดมทุนนะคะ ก็คืออ่ะถ้าต๊อบทำธุรกิจดีต๊อบบอกใครอยากใครอยากซื้อหุ้นไหม
อืม
สิบบาทขายยี่สิบแปดบาท
ครับ
อ่าร้อยบาทขายร้อยห้าสิบบาท ตอนนั้นมันก็กลายเป็น financial capital ทุนการเงิน
อา ๆใช่ ครับ การเงินมาแล้ว
แต่พอมาถึงยุคนี้ เราเป็น knowledge based economy เราเป็นเศรษฐกิจบนฐานความรู้
อืม รู้
ทุนที่สำคัญที่สุดกลายเป็น human capital
อืม คือตัวคนเนี่ยแหละ
กลายเป็นทุนมนุษย์ค่ะ
อืม
ถ้าเรานั้นเนี่ยมีคนเก่ง แม้ว่าวันนี้ไม่มีเงิน
อืม
แม้ว่าวันนี้ไม่มีโรงงาน แม้วันนี้ไม่มีที่ดิน แต่ถ้าเรามีคนเก่งทำงานให้เรา เดี๋ยวก็มีที่ดิน
แหม
เดี๋ยวก็มีโรงงานเดี๋ยวก็มีเงิน
แต่ถ้า เท่าที่ฟังมาเนี่ยนะครับ พอจะรู้แล้วว่า skill แต่ละอย่างเนี่ยอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีถือว่าเป็นความโชคดีของประเทศไทยมากเลยนะครับ
ถูกต้อง อ่าฮะ
ที่ เราเนี่ยคือคิดการไกลก่อนที่สากลนานาชาติเขาจะคิดตรงนี้มาซะอีก
วิสัยทัศน์ไง
นี่แหละครับอ่าเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่หนึ่งดีไหมครับ
อ่านะคะ
แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเรามาดูซิครับว่าเมื่อเรามียุทธศาสตร์ชาติเกี่ยวข้องกับเยาวชนแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราจะทำยังไงให้ทุกอย่างออกมาแล้วเป็นรูปธรรม สักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืม ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชื่อในรสชาติเชื่อใจจายา
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรมแอรี่ฟิล เบาสบาย คล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่าซ่าแบบขับติด แม่หนูอยากได้ วาโก้บลูม
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตริชเชส มีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีนะครับ ก่อนเราจะไปดูถึงการจะทำให้เยาวชนนะฮะทำให้เป็นรูปธรรมนะครับ จะเกิดขึ้นจริงได้อย่างไรได้ข่าวว่าวันนี้มีข่าวดีมาบอกใช่ไหมครับ
อีซูซุเขาจัดกิจกรรมเป็นกิจกรรมในการสร้างสถิตินะคะ
อ่า
ก็คือจะมีการขับรถบรรทุกนะคะ
อืม
โดยที่ เขาเรียกว่าตรงนี้นะเป็นภารกิจของ Isuzu King of Truck
โอ
One Tank Challenge ก็แปลว่า
้
Isuzu เนี่ยเป็นเจ้ารถทรัคนะคะโดยมีการท้าทายกันว่าถ้าเติมน้ำมันหนึ่งถังเนี่ยจะวิ่งได้ไกลถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลไหม
โอ้โฮท้ากันขนาดนั้นเลยเหรอครับเนี่ย
เออก็เป็นอย่างนั้นเลยใช่นะเพราะ Isuzu เนี่ยเขาเป็นเจ้าแห่งรถบรรทุก
ใช่ได้
นะครับเติมน้ำมันหนึ่งถังสามร้อยเจ็ดสิบลิตรขับไปก็แล้วกันนะดูซิว่า
อา
จะใช้น้ำมันถังเดียวเนี่ยไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่า
คือขับจนกว่าจะเครื่องดับเลยอย่างงั้นเหรอครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าชนะก็ไปถึงเป้าหมายแล้วโดยเครื่องยังไม่ดับ
อ๋อโอ้โฮนี่เป็นกิจกรรมที่ท้าทายครั้งแรกเลยนะ
เออแต่ถ้าเกิดดับก่อนก็แปลว่าไม่ได้นะครับ
ครับ
ทีมหนึ่งเนี่ยมีสองคนก็มีสองทีมครับและเราเองซึ่งเป็นคนติดตามนะ
อา
เราก็จะมีการตอบคำถามว่าโอ้เขาจะทำอะไรยังไงแล้วแต่คำถามนะครับ เราจะได้ชิงรางวัลบัตรเติมน้ำมันเนี่ยมูลค่าแปดร้อยบาทมีจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบรางวัลมูลค่ารวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ
โอ้
เขาจะขับจากเชียงใหม่ไปภาคใต้นะไปตามเส้นทางหลวงหลายๆเส้นเลยทีเดียว
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดใครสนใจอยากจะติดตามนะก็ติดตามได้ที่ Facebook นะครับ Isuzu Truck Thailand กับ ไลน์ Official Isuzu Thailand นะคะ
อา
ร่วมสนุกได้เลยค่ะ
แล้วมาลุ้นกันนะครับว่าอ่าผู้โชคดีเนี่ยจะเป็นใครในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยครับ
ค่ะอ่ะโอเค
อา
การที่เราก็มาดูสิ่งที่ต๊อบถามเอาไว้
ใช่
นะคะว่าทางด้านของประเทศไทยเราเนี่ย เราทำเป็นรูปธรรมได้อย่างไรเพราะว่าเราต้องให้ความรู้ เราต้องให้ทักษะ สองอย่างไม่พอนะต๊อบ
อืม
ต้องปลูกฝังค่านิยมที่ดีงามด้วย
ค่านิยมนี่แหละสำคัญ
ก็วิถีชีวิตการความเชื่อต่างๆนานา
ถูกต้องครับ
และทัศนคติ
อืม
ตอนนี้เนี่ยต๊อบจะได้ยินว่าวิชาจิตวิทยาเขาจะสอนเรื่อง positivity
อืม
การคิดบวก ถ้าคนเรามองอะไรเป็นลบในชีวิตไม่ดีละเพราะฉะนั้นเขาก็จะสอนตรงนี้ด้วยนะคะ
อืม
เราต้องการให้ทรัพยากรมนุษย์ของเราเนี่ย สร้างศักยภาพในการแข่งขันให้กับประเทศไทยในเวทีโลก
อืม
เพราะฉะนั้นต้องจะได้ยิน สเต็ม ใช่ไหมคะ
ใช่ ๆ จำได้นะ
อ่า
พี่เคยเล่าให้ฟังแล้ว
ก็คือ science นะคะ
ใช่
technology นะคะ uh engineering และก็ mathematics คือเราเน้นในเรื่องของการที่จะสอนวิทยาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ประยุกต์วิศวกรรมคณิตศาสตร์แต่สิ่งที่เราต้องไม่ลืม
ครับ นั่นคือ
คือการปลูกฝังจริยธรรม
อื
ตอนตอนนี้เวลาพี่ร่างหลักสูตรอะไรก็ตามเวลาที่จะให้เขาประเมินว่าหลักสูตรเราจะผ่านไหม
ม ครับ
เขาจะถามเลย เอ่อมีวิชาจริยธรรมไหมหรือถ้าไม่มีวิชาจริยธรรมโดยตรงการสอนจริยธรรมจะแฝงอยู่ในวิชาอะไรยังไงบ้าง
อืม ถือว่าจริยธรรมในยุคนี้เนี่ย จริง ๆ แล้วให้ความสำคัญมาก เพราะว่ามีอยู่บางยุคเนี่ยในบ้านเราเนี่ยขาดวิชาเรื่องนี้ไปเลย
คือไม่สนใจเลยที่เขาบอกว่ารวยไม่เกี่ยงวิธีอะนะครับแต่ตอนนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิครับ
คนคิดจะรวยไม่ผิด
อืม
แต่วิธีรวยมีทั้งผิดและถูกนะ
ถูกต้องนี่
และอีกเรื่องหนึ่งวันนั้นพี่ฟัง อาจารย์อเนกท่านพูดนะคะ ว่าต่อไปนี้งานวิจัยของไทยเราเนี่ย มันจะไม่ใช่วิจัยเพื่อวิจัย แต่เป็นการวิจัยเพื่อพาณิชย์
อืม
แปลว่าผลของการวิจัยเนี่ยสามารถนำเอามาใช้ทำธุรกิจได้
อืม
คือสมัยก่อนนะครับคนก็คิดหัวข้อทำวิจัยมา ไปขอทุนวิจัย
จริง
ได้ทุนวิจัยทำเสร็จแล้วเก็บใส่ตู้สีเทา
เสร็จ <chuckles>
นะเป็นตู้สีเทาเก็บเอาไว้
<laughs> ไม่ได้เอามาใช้อะไรเลย
ไม่ได้ไปใช้อะไรเลยแต่ตอนนี้เนี่ยทางด้านกระทรวงอวเนี่ยเขาบอกว่าต่อไปนี้งานวิจัยนั้นเนี่ย
อา
จะไม่ใช่แค่วิจัยเพื่อวิจัย
อืม
แต่ผลการวิจัยต้องนำไปสู่เชิงพาณิชย์ได้
อืม ไปประยุกต์ในการประกอบธุรกิจด้วย
ใช่ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนพี่ไปเรียน พานักศึกษาไปทัศนศึกษาที่เยอรมันมา
ครับ
ได้ฟังเรื่องนี้เลยนะครับ
อืมเป็นไงบ้างครับ?
เขาทำสามเหลี่ยมให้ดู
อืม
นะครับอันนี้คือรัฐบาล อันนี้คือมหาวิทยาลัย
อืม
อันนี้คือผู้ประกอบการ
ครับ
รัฐบาลให้ทุนสำหรับการทำวิจัย
อืม
นะครับ แต่เป็นการวิจัยที่ทางด้านของนักธุรกิจจะเอาไปใช้ได้ ยันผลการวิจัยมันก็มาสู่ที่นักธุรกิจ
มาทางนี้ อา
ขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีการส่งเสริมถ้าใครเอาการวิจัยมาใช้เนี่ยก็จะให้ incentive จะลดภาษีลดภาษีอะไรต่างๆผลสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยทำให้
เออ ๆ โอ๊ย ดีนะงั้น อืม
มหาวิทยาลัยทำวิจัยที่เป็นประโยชน์ทางธุรกิจ
ครับ
แล้วนักธุรกิจแทนที่จะมานั่งคิดให้เหนื่อยก็ไปหาผลงานวิจัยของมหาลัยกขคงและดูว่าไอ้ไอ้วิจัยเหล่านั้นเนี่ยพอจะเอาไปทำเป็นธุรกิจอะไรได้บ้างไหมนี่คือสามประสานตอบ
อืม อืม ครับ
แม้การที่กระทรวงอว นะคะเน้นการวิจัยแบบนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ส่งเสริมเรื่องการวิจัย เพื่อที่จะเอาไปทำธุรกรรม
อืม
ธุรกิจได้เนี่ยนะผู้ประกอบการก็ต้องมาเอาสิ่งเหล่านี้ไป
ธุรกิจ อืม เมื่อผู้ประกอบการเอาสิ่งเหล่านี้ไป ไปประยุกต์ใช้แล้ว คือจะได้เป็นผลที่แบบดีงามแค่ไหน มันก็อยู่ที่การต่อยอดด้วยใช่ไหมครับทีนี้ถ้า
ถูกต้อง
ถ้ามองแบบเป็นเรื่องของ เอ่อ กิจกรรม เป็นลักษณะกิจกรรมที่เรียกว่าดูแล้วใกล้ตัวและเป็นรูปธรรมมากเนี่ย จะนึกถึงอะไรครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องบอกได้เลยว่า ในเวลานี้เนี่ย ยู เอ็น เขากำหนดว่าเราต้องพัฒนาสังคม เป็นสังคมแห่งโอกาส
โอกาส
ก็แปลว่าเด็กเนี่ยถ้ามีทักษะที่ดี
อืม ครับ
มีความรู้ที่ดีเขาต้องมีโอกาสในการจะได้งานดีๆทำซึ่งตรงนี้มันก็ต้องเป็นอะไรรัฐบาลสนับสนุน
อืม อื ม
ผู้ประกอบการมองเห็นศักยภาพของเด็ก
อืมนี่คือเอกชน อา
เด็กพัฒนาความรู้และทักษะนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดสามประสานแบบนี้ แน่นอน เด็กจะได้เรียนทักษะที่สามารถใช้การได้
อืม
และเมื่อมีทักษะแบบนี้คนก็จะจ้างงาน
ครับ
เมื่อจ้างงานก็จะมีรายได้
อืม
และเมื่อมีรายได้นั้นคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้น
อืม
นะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลไทยพยายามทำเพื่อที่จะตอบสนองนโยบายของ ยู เอ็น ที่บอกว่าต่อไปนี้สังคมต้องเป็นสังคมสำหรับโอกาส
อืม
ของเยาวชน ให้เขามีงานดีๆทำและมีคุณภาพชีวิตที่ดีแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโยนงานให้โดยที่ไม่สนใจก่อนจะโยนงานให้ไปพัฒนาทักษะเขาซะก่อน
อืม แล้วทักษะที่ว่ามานี้เนี่ย มันก็จะไปสอดคล้องกับ model ที่พี่อีทเคยให้ความรู้ในรายการไว้ ก็คือเรื่องของ บี ซี จี โมเดล ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ก็คือ เมืองไทยเราเนี่ยมีความหลากหลายทางชีวภาพ
อืม
ดังนั้นมันจะมีพืชอะไรมีสัตว์อะไรที่เราจะสามารถทำเป็นธุรกิจได้แต่ในขณะเดียวกันที่เราทำธุรกิจนั้นเราต้องพยายามใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่าให้สิ้นเปลือง
อืม
อะไรที่หมุนเวียนกลับมาใช้ใหม่ได้เราก็ควรจะหมุนเวียนนะครับ
ครับ
แทนที่เราจะใช้ต้นไม้ทำกระดาษเยอะๆเราก็รีไซเคิลกระดาษแทนที่เราจะใช้ทรายทำแก้วเยอะๆเราก็รีไซเคิลแก้วแทนที่เราจะใช้แร่ในการที่จะมาทำกระป๋องเยอะๆเราก็รีไซเคิลกระป๋องนั่นคือ
อาๆ ๆๆเออ
circular นะครับ
อืม
และ green เราทำอะไรก็ตามเราต้องเน้นเรื่องการเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม อา
เนี่ยอันนี้เป็นนโยบายของประเทศไทยเพราะว่านอกเหนือจากการที่ ยู เอ็น เขาต้องการให้เด็กเนี่ยอยู่ในสังคมแห่งโอกาส เขาก็ต้องการให้เด็กเนี่ยมีชีวิตที่มีคุณภาพ
อืม
ดังนั้นมันจึงมีการตั้งเป้าหมายเรื่อง Carbon Neutrality
ครับ
นั่นก็คือลดปริมาณคาร์บอนให้
อืม
ให้ลงทีนี้เราก็จะได้ไม่เจอเรื่องของเรือนกระจกไม่เจอเรื่องของไอ้พวกคาร์บอนไดออกไซด์ต่างๆทั้งหลาย
ภาวะเรือนกระจกโลกร้อน ฝุ่นควัน อืม
คือประเทศไทยเราเนี่ยนะ เรามีความเป็นสากลมาก
อืม
และในขณะเดียวกันเนี่ยเราร่วมมือกับประชาคมโลก
ครับ
ไม่ว่า ยู เอ็น จะมีนโยบายอย่างไรที่มันเป็นการพัฒนา หรือถ้าเป็น เอเปก นะคะเอเชียแปซิฟิก
อาเร็ว ๆนี้ไงที่จะจัดขึ้น
เราก็ร่วมมือกับเขา หรือถ้าเป็นอาเซียนเราก็ร่วมมือกับเขา
อืม
นี่คือความทันสมัยและความมีวิสัยทัศน์
อืม
ของผู้นำประเทศไทยค่ะ
อืม นี่แหละครับ โดยเฉพาะการประชุม เอเปก ที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้ ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งงานที่เขาจะได้เห็นศักยภาพของประเทศไทยว่าตอนเนี้ยบทบาทของบ้านเราเนี่ย เพราะเราเป็นเจ้าภาพใช่ไหมครับ
ค่ะ
ว่าจะไปถึงไหน แล้วก็จะเน้นเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ด้วยก็จะไปเกี่ยวข้องกับเยาวชน
ค่ะ
โดยเฉพาะการพัฒนาด้านทักษะนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า แต่เดี๋ยวพักกันก่อนครู่หนึ่งครับท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาสรุปสุดท้ายดูนะครับว่าเราจะเห็นได้ว่าอย่างไร เพราะว่าหลายฝ่ายที่จะมาร่วมบูรณาการกันทำเนี่ย มันจะทำได้จริงไหม มันจะอีกนานไหม จนกว่าจะไปถึงเป้าหมายหรือโกสู่ความสำเร็จ เดี๋ยวสักครู่กลับมาครับ
ปิดตาเปิดใจแล้วลองชิมด้วยความซื่อสัตย์
หืม ซุปหอมน้ำมันเจียว เส้นเหนียวนุ่ม รสไก่กระเทียม เข้มข้นถึงเครื่อง บะหมี่ซื่อสัตย์
ไม่ต้องเชื่อแต่ต้องชิม
ซื่อสัตย์จัดหนัก
New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ พาคุณก้าวข้ามทุกขีดจำกัดสู่ความ unseen ของเมืองไทย เพื่อท้าทายความเป็นหนึ่งในทุกเส้นทาง Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ Master of all roads
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด น่าหนูอยากได้ วาโก้บลูม
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาเส้นเหนียวนุ่มด้วยน้ำซุปเข้มข้นสูตรดั้งเดิมแบบจายาเข้าถึงรสเนื้อแบบเต็มคำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจายาชในรสชาติเชื่อใจจายา
ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X Originality Redefined.
วาโก้บลูม มีนวัตกรรม Airy Feel เบาสบายคล่องตัว ระบายอากาศได้ดี ชิลได้ทุกท่า ซ่าแบบขับติด น่าหนูอยากได้ วาโก้บลูม
ผมเลือกแต่สิ่งดีๆเสมอ รีวองซอยเกิด ผลิตจากธัญพืชถั่วเหลืองและกระชายขาว มีประโยชน์มาก อร่อยมากด้วย คุณค่าที่แชร์ต่อได้เพื่อคนที่คุณรัก รีวองฟิงเกอร์รูทที่บิ๊กซีฟู้ดแลนด์โกลเด้นเพลสนะครับ
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่ เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด โยเกิร์ตริชเชสมีวิตามินดีดี รักตัวเองก็ลองดูสิ ใหม่ วาโก้คูลแอนตี้แบคทีเรีย แห้งไว ไร้กลิ่นอับ
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคุยอย่างเสรีกับดรเสรีครับท่านผู้ชมว่าไหมครับที่พูดมาวันนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าไม่ไม่ง่ายเลยนะครับที่กว่าจะจะให้แบบทุกภาคส่วนเนี่ยบูรณาการร่วมกันนะครับ
คือตอนนี้นายกรัฐมนตรีเนี่ย <coughs> มีนโยบายเรื่องของบูรณาการเยอะมากนะคะ
อืม
ถ้าตอบดูการทำงานของบ้านเมืองเราในเวลานี้นะคะ อย่างเช่น กระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นกระทรวงสังคม
อ่า ครับ
มาส่งเสริมการท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวอา
มา ทำสินค้าที่เราเรียก ซีพอต
ครับ
มันก็เป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจใช่ไหม
ใช่ๆ
เศรษฐกิจท่องเที่ยววัฒนธรรมมาอยู่ด้วยกันแล้วนะ
อืม ครับ
อ่า ในขณะเดียวกันเนี่ย ถ้าเกิดมีการส่งเสริมการปลูก แล้วปลูกแล้วเรามีการส่งเสริมแปรรูป
อืม
แล้วเมื่อเราส่งเสริมแปรรูปแล้วเนี่ยเราก็ให้มีทูตพาณิชย์ในการไปขาย แล้วถ้ามีเงินไม่ไม่พอเนี่ยเราก็มีกองทุนจากออมสินบ้างจากธกสบ้าง
อืม อื ม
จาก เอส เอ็ม อี บ้างนี่คือบูรณาการไหมครับ
อืมบูรณาการสิครับอย่างเช่นนี่ผมล่าสุดที่ผมเคยสัมภาษณ์แหล่งข่าวซึ่งเป็นเป็นเจ้าหน้าที่เป็นเลขาของกระทรวง ที่ดูแลเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์นะวิจัยและนวัตกรรมเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมมีนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมผู้ประกอบการ
ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี ด้วยทั้งที่ดูแล้วนี่มันเป็นทางด้านวิทยาศาสตร์เลยแต่เขาบอกว่าเป็นความต้องการที่ในการต่อยอดบูรณาการร่วมกันไง
ก็นี่ไงมันก็เกิดจากการวิจัยที่สามารถเอาไปทำธุรกิจได้
อ่า ใช่พอวิจัยเสร็จปุ๊บเอาหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มาเสร็จปุ๊บเขาก็เอาเอาข้อมูลเหล่านี้ไปให้กับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจ
ตอนนี้ถ้าใครติดตามข่าวสารบ้านเมืองจะรู้ว่ามันเกิดการบูรณาการระหว่างหน่วยงานมากขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห อืม
เพราะความสำเร็จในยุคนี้เนี่ยหัวใจอันหนึ่งคือคำว่าบูรณาการอย่างไร้ความขัดแย้ง
อ่า Integrated Cooperation ใช่ไหมครับนี่อย่างไร้ความขัดแย้งด้วยนะครับนี่แหละครับก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่สังคมเราเนี่ยมองว่าจริงๆแล้วนี่แหละคือยุคแห่งสังคมที่มีความทัดเทียมและยุติธรรมด้วยมันก็จะนำมาสู่การที่จะทำให้ประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ นั่นเป็นเป้าหมายของประเทศไทย สี่จุดศูนย์ค่ะ
อ่าต้องร่วมมือกันทุกภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้ด้วยกันครับวันนี้หมดเวลาของรายการคุยอย่างเสรีกับดรเสรีแล้วนะครับผมต๊อบวุฒินันท์นาหิมและดรเสรีวงศ์มนทาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ